สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันตรงที่จุดสตาร์ทแรกของเรานะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ และนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่จังหวัดพังงากันค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเตยนะคะ
นีน่าค่ะ
คือที่สุราษฎร์แดดจ้ามากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าอุทยานแห่งชาติของเราเนี่ยอากาศจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าดูในพยากรณ์อากาศมาเขาบอกว่ามีฝนตกนิดนึงค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปเจอกันนะคะ
วิธีเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่จังหวัดพังงาเส้นทางที่ 1 เดินทางออกจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 401 ขับตรงไปและเลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข 4090 ขับตรงไปอีก 1 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4032 และเลี้ยวหักศอกไปทางซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4005 และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4 ตรงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ส่วนเส้นทางที่ 2 คือมุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชนเกษม และเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสร2004 เบี่ยงและเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 44 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4009 ขับตรงไปและเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4197 และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 415 ต่อไปเลี้ยวขวาที่ทางแยกนาเหนือเข้าสู่ถนนหมายเลข 4 และเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4090 และเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4240 และวิ่งบนถนนหมายเลข 4240 ไปอีก 50 กิโลเมตร จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4282 และเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4 ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ได้อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่จังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่กันค่ะ
แล้วเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าเที่ยวอุทยานแห่งชาติหน้าฝนเป็นยังไง
เย้ และตรงนี้ก็คือ
ที่จอดรถของอุทยานค่ะ
เย้
ค่ะแล้วก็ต้องไปจ่ายค่าเข้าอุทยานก่อนค่ะ โดยค่าเข้าอุทยานนะคะ ต่อคนนะคะ คนละ 20 บาทค่ะ ผู้ใหญ่แต่ว่าเด็กนะคะ 10 บาทค่ะ แล้วก็ค่าจอดยานพาหนะนะคะ รถ4ล้อ 30 บาทค่ะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ 20 บาทค่ะ
แล้วก็รถจักรยานจอดฟรีค่ะ แล้วก็บัตรนี้นะคะ ทุกคนต้องเก็บติดตัวไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นบัตรของอุทยานเป็นบัตรเข้าค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลูกนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะ และครอบคลุมอำเภอทั้งหมด 4 อำเภอด้วยกันค่ะ ได้แก่อำเภอตะกั่วป่าอำเภอกระโปงอำเภอท้ายเหมือง และอำเภอเมืองจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลูกนะคะ มาจากชื่อ 2 ภูเขารวมกันค่ะ ได้แก่ภูเขาเขาหลัก แล้วก็ภูเขาลำรูนั่นเองค่ะ และอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำรูเนี่ยนะคะ ยังเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งที่ 66 ของประเทศไทยด้วยล่ะค่ะ
2วิธีเป็นนักท่องเที่ยวหัวใจสีเขียวนะคะ หรือว่า Green Heart Visitor นะคะ เป็นยังไงคะพี่เตย
ข้อแรกนะคะ ต้องไม่ส่งเสียงดังค่ะ
ข้อ 2 นะคะ ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าอุทยานแห่งชาติค่ะ
และเราก็จะไม่นำภาชนะที่ใช้ด้วยโฟมเข้ามาในอุทยานด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่ก่อกองไฟนะคะ ภายในอุทยานแห่งชาติค่ะ
และต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้ให้อาหารน้องสัตว์ป่านะคะ เพราะว่าอาหารคนไม่ใช่อาหารสัตว์ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช้ฟืนนะคะ หรือทำไม้ฟืนค่ะ
และนี่นะคะ ห้ามขีดเขียนทุกสิ่งทุกอย่างในอุทยานเลยค่ะ
แล้วก็ไม่เก็บพืชพันธุ์ดอกไม้หรือว่าสัตว์ป่าต่างๆนะคะ กลับบ้านค่ะ
แล้วเราก็จะไม่สูบบุหรี่ที่นี่กันนะคะ
ไม่นำเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เข้าไปภายในอุทยานค่ะ
แต่สิ่งที่ควรทำนั่นก็คือการช่วยแยกขยะนั่นเองค่ะ
แล้วก็ช่วยกันนำขยะออกจากอุทยานค่ะ
และนี่ก็จะเป็นวิธีที่การเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนั่นเองค่ะทำได้ง่ายๆ ทุกคนก็ทำได้นะคะ และการเดินไปเส้นทางในอุทยานแห่งเขาหลักลำลูกเนี่ยทุกคนต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะมันเป็นทาง slope ลงไปค่ะ
ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเรื่องอะไรนะคะ สามารถแจ้งได้ที่นี่เลยค่ะ
และต่อไปนะคะที่เรากำลังจะเดินไปก็คือเจ้าก็จะมีห้องน้ำแล้วก็จะมีบ้านพัก แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่ข้างล่างอยู่ติดกับทะเลเลยค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ
และนี่ก็คือจุดทิ้งขยะนะคะสำหรับใครที่เจอขยะก็สามารถนำมาทิ้งตรงนี้ได้ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นทางเดินไปหาดเขาหลักค่ะ เหลืออีกเพียงแค่ 200 เมตรเอง ไปกันต่อ
ว้าว น้ำทะเลน่าเล่นมาก
แต่เล่นไม่ได้นะ
ตรงนี้นะก็จะเป็นบ้านพัก ต่างๆนะคะ เป็นบ้านพักที่เราจะสามารถเห็นทะเลหาดเขาหลักได้แบบนี้เลยนะคะ
โดยสถานที่ท่องเที่ยวภายในอุทยานนะคะ ก็จะมีหลากหลายมากค่ะ อาทิเช่น น้ำตกตนช่องฟ้า น้ำตกลำลู่ หาดเล็ก หาดเขาหลัก
และนี่นะคะก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติหาดเล็กค่ะ
โดยในช่วงหน้าฝนนะคะ เจ้าหน้าที่ภายในอุทยานนะคะ ไม่แนะนำให้เดินนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ อาจเกิดอันตรายได้ค่ะ และที่เป็น special เลยนะคะ ก็จะเป็นหาดนางทองค่ะ โดยหาดนางทองนะคะ ก็จะมีหาดทรายสีดำค่ะ และหาดนางทองมีความพิเศษยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่
หาด
หาดนางทองเขาหลักค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูหาดข้างล่างกันนะคะว่ามันจะเป็น ยังไง
โดยหาดนางทองนะคะก็จะมีความพิเศษนะคะก็คือแร่ดีบุกนะคะที่พัดมาจากทะเลค่ะ แล้วก็มากองกันอยู่ที่บริเวณหาดทรายนะคะทำให้เป็นหาดทรายสีดำค่ะ
และนี่นะคะก็คือแร่ดีบุก แร่ที่สร้างรายได้หมื่นล้านให้กับชาวพังงาและอีกทั้งยังอยู่ในคำขวัญด้วยค่ะ นั่นก็คือแร่หมื่นล้านนั่นเองนะคะ วิธีการเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ในหน้าฝน หากใครแวะมาเที่ยวพังงาก็อย่าลืมมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่จังหวัดพังงากันด้วยนะคะ